ออกแรงนิดเดียวแต่ผลลัพธ์มหาศาลดีไหม สวัสดีทุกคนค่ะไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์ของ Tiktok มันหายไปไหนอะทุกคน โอ้แต่ละเอฟเฟกต์หายไปจ้อยสู ไม่เป็นไร หายไปแล้ว มันปรับนะอัปเดต Facebook วันนี้วันที่ไอหยังจ้าอัปเดตกันหน่อย
27ค่ะ วันจันทร์ 27
วันจันทร์ที่27อ๋อพี่นุ้ยลุกไปปิดม่านให้ สวัสดีทุกคนที่นี่นะคะพี่น้อง 4L แล้วก็สวัสดีทุกคนที่อยู่ทางบ้านเพจครูพี่ตุ้มปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะคะทบทวนกฎจักรวาลกันนิดนึงนะก่อนที่จะเริ่มวันใหม่นะจะได้เป็นวันที่สดใส สู้ซ่าจุกรูตลอดทั้งวันนะคะวันนี้ตื่นมารู้สึกยังไงบ้าง สดชื่นไหม
โชคดี โชคดี
รู้สึกถึงความโชคดีไหม
รู้สึก
รู้สึกแบบชีวิตมีพลังไหม
มีค่ะ
พวกเราเหมือนเมื่อก่อนปะเมื่อก่อนนี่คอหักคอเหียงไหมอะกัน แต่ว่ากูแห้งอีเฮ้ย แต่คืนกูนอนบ่หลับลูกกูกวนทั้งคืนจริงไหมเมื่อเช้านี้พิษกับผัวมาหน้ายังบอกกอกงอเข้าโรงงานมาบางทีก็รถสตาร์ทไม่ติดบางทีก็ฝนตกบางทีก็แบบฮะหงุดหงิด เราเปลี่ยนแค่นี้เองครูบอกให้เปลี่ยนตอนเช้าเนาะว่าตอนเช้าเป็นวันที่เราจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้เปลี่ยนตอนเช้าเลยพอเปลี่ยนตอนเช้าปุ๊บให้ตัวเองรู้สึกดีๆให้ตัวเองรู้สึกมีพลังดีขึ้นไหมดีขึ้นเนาะรู้สึกชีวิตมันมีรสชาติครูร้องเพลงยิ่งยิ่งเดินมารถยังมาเซตอีจวงซ่อมใบซ่อมบอดบ่ะ ก็เดียวกันเนอะจะเดือนแล้วนะอีจวงกูจะซื้อรถใหม่ละ แต่ไม่เป็นไร รถซ่อม มีหลายๆคนในโลกนี้ที่ไม่มีรถขับมีปะ
มี
จริงไหม มอเตอร์ไซค์คันเก่ากูยังไม่มีตังค์ซื้อคันใหม่เลยเสียแล้วเสียอีก สมมติคิดแบบเนี้ยมีหลายๆคนในประเทศนี้ไม่มีโอกาสแม้กระทั่งได้เดินจริงไม่จริงขากุดจริงไม่จริงอ่ะ เบื่องานว่ะ
คนรถถีบยังบ่มีเลยเนาะ
จริงค่ะจักรยานยังไม่มีอ่ะกูปั่นรถถีบบรรยากาศกูแค่เปลี่ยนรถอย่างขี่รถยนต์อย่างเปิ้ลหลายๆคนยังไม่มีโอกาสได้ขี่จักรยานเพราะอะไร จนหรือขาไม่มี งานเบื่อว่ะทำมาหลายปีก็เหมือนเดิมสมมติพวกเราไม่เบื่อหรอกครูรู้เดี๋ยวพวกเลี้ยงขนมเส้นสุขอเติมหมูไก่ <laughs> หลายๆคนตกงานทีละปีทีละ3 เดือน6 เดือนจริงไม่จริงถ้าคิดแบบนี้มีกำลังใจไหม รู้สึกดีขึ้นไหมเห็นไหมนี่คือข้อดีของการคิดบวกมันอาจจะไม่ได้ทำให้เรารวยแบบพลิกฝ่ามือหรือในพริบตานะทุกคนแต่ชีวิตแม่งโคตรดีว่ะครูเดินข้ามหัวอันกระโดดข้ามหัวเกาะกลางถนนมาทำไมชีวิตกูดีอย่างนี้วะชีวิตดีดีมีเงินทองให้พ่อใช้จ่ายเต้นพร้อมนะเพื่อนฝูงมากมายแต่ละคนละก็ดีดีดี รู้สึกดีค่ะมาถึงในนี้ยังเต้นเลยเหมือนตัวเองเป็นเด็กอ่ะ มันสดชื่นมันสดใสมันมีพลังคิดในหัวเลยเดี๋ยวจะเขียน to do list กูต้องทำอะไรวะ1 2 3 4 5 6 7 9 8เห็นไหมมีพลังไหม ทุกคนครูไม่เห็นใครอีกแล้วอ่ะ ทีนี้ครูจะบอกว่าประเทศแม่แต่งมาละส้มสวัสดีวันนี้ครูแต่งหน้าสวยสดใสสู ใส่กระลิบอ่ะอย่าบอกเฮ้อ <laughs> ลิปหนึ่งแท่งอ่ะได้ทั้งหน้าเลยใส่แก้มใส่ตาแต่ยะ เมื่อก่อนกูเคยแต่งหน้าหนาเคยเห็นไหมกูติดขนตายาวปื้อเพ่ มันแก่อะอีจวง ไปเรียนแต่งหน้ากับช่างแต่งหน้าเขาบอกว่าถมไปเตอร์อันใส่รองพื้นนี่นะใส่หนาๆแต่งออกมาทำไมมุกกูแก่จังวะอะไรเงี้ยหลังๆก็เลยแบบสบายๆนะนี่ๆหน่อยๆใส่แค่ลิปแม่ดูเด็กลงเนาะดูเด็กลงใครบอกพี่บอกเองณจุดนี้สวัสดีค่ะครูดูครูแล้วอารมณ์ดีแน่นอนเนาะอารมณ์ดีเงินเข้าวันนี้ครูมาบอกเทคนิคพิเศษอ่ะจีบก่อน จีรพัฒน์สวัสดีนะคะ ออกแรงนิดเดียวผลลัพธ์มหาศาลดีไหม เนี่ยน้อยเดียว แต่ผลลัพธ์บานเลยใคร เรา ครูพี่ตุ้มนะ ออกแรงนิดเดียวไหม แล้วก็ข่าวดีเมื่อคืนเงินขึ้นขอเงินขึ้นเดี๋ยวขอดูอีกสัก2 วัน 3 วันเดี๋ยวให้พี่น้องไปแลกเงินให้ <sighs> กำไรเว้ย รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนก่อนไม่เหมือนเมื่อก่อนวะกว่าเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์ถูกไหมนี่คือคำฝังหัวของใครบ้าง ใช่ไหม อะไรอีกนะเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์คิดเพราะเราไม่ได้คิดนานเราไม่ได้พูดนานเราคิดไม่ออกว่ามันเป็นคำอะไรเป็นคำภาษาพลังงานลบ เหงื่อบ่ออกบ่ได้ตังเงินบ่ได้งอกออกจากต้นไม้สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจอะไรอีก เงินมันหายากสารพัดสารเพเนาะเราตอกย้ำตัวเองทุกวันอย่างนั้นว่ามันเป็นอย่างนั้นอะชีวิตเราเป็นแบบนั้นไหม แต่ตอนนี้เอาใหม่ครูพี่ตุ้มรู้สึกว่า ฉันออกแรงนิดเดียวอันนี้เป็นคำสั่งจิตที่อยู่ในหัวครูตลอดเลยนะออกแรงนิดเดียวแต่ผลลัพธ์มหาศาลแปลว่าอะไรบ้าง ออกแรงนิดเดียวผลลัพธ์มหาศาลอยากรู้เทคนิคไหม พี่ประสงค์ประกายทิศลักษณ์ครูพี่พินนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ เรารู้เคล็ดลับไงครูต้องรู้บังเอิญรู้เคล็ดลับเนาะว่า ทำยังไงดีวะเทคนิคจะให้ออกแรงนิดเดียวแต่ผลลัพธ์เยอะได้เงินเยอะทำอะไรก็รุ่งทำอะไรก็แบบเจริญรุ่งเรืองรู้สึกเลยนะว่าชีวิตมันเปลี่ยนไปจริงๆเทคนิคแรก <laughs> สุเขาไปพอหน้ากัน <laughs> ไม่จะสอนสักเตือนลีลาเว้ย
เมื่อยแขน เมื่อยแขน
หญิงออมสวัสดีลูกถ้ากูทำอย่างนี้นานนะพวกสูเตือนกูด้วยนะมันอุ่นเว้ยอุ่นจุลุยมือนี่เพราะว่าไอเนี่ยมันอุ่นแล้วมันอร่อยนะคะเทคนิคแรกนะคะครูจะบอกให้ อยากจะใช้ เทคนิคแบบออกแรงน้อยๆแต่ผลลัพธ์เยอะๆไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบทำงานทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนได้เงินมาก้อนนึงเสือกเงินหายไปอีกเสือกเป็นหนี้ทับถมอีกทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ ที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะเงินที่เราหาได้อะมันเป็นเงินแห่งความทุกข์ จริงปะเงินแห่งความเครียดจริงไหม เคยทำงานแบบน้ามาเคยไปอันเกี่ยวคาวันค่ำคืนหุ่งแล้วก็ปีนี้คาขายบดีก่อน
มี
ปุ๊ดตื่นมีก่อน
พวกนั้นโอ้
มันไม่พอกินธุรกิจเกี่ยวคาเนาะ <laughs> สุมาเต้ยปีบได้ดูถูกเด้อ
ยังมานับ ยังมานับกะแฮงตัวเก่านะ
มันไม่ได้นับก้าแห่งตัวเก่าคือครูทำมาหมดแล้วไงอีจวง อันไอ้ยังก็เด็ดบัทัวซ่อนอีหวกไปเซาะนอนไล่เซาะเฮ็ดทอบอย่ามามอนไอ้หนองพึ่งซิตี้นะที่ว่าอีพี่อู้บ่ได้ว่าเกี่ยวธุรกิจเกี่ยวคาไม่ได้มันจะรวยไม่ได้ดูถูกเนอะสูรู้ใช่ไหมคะ มีประสบการณ์เหมือนที่ครูบอกหนูว่า อีจวงไปไหนวันติดอ่ะอีจวงบอกว่าไปไซ <laughs> ไปรับจ้างไซบะลำไยแม่ป้าจ้างเองตาได300เองบะอิดกะ ครูก็พูดกับมันอย่างเงี้ย คิงบะอิดกะสนิทกันมากๆจะเรียกคิงแล้วเนอะ จะเป็นคิงทุกคนละคิงบะอิดกะไอ้ดิม มันไปรับจ้างลกหญ้าเพี้ยวหญ้าเขาขายหมูไอ้ดิม <laughs> โทรไปหามันแม่มันก็ว่าขายหมูฮับสายแต่ก่อนว่าพี่ดีไปรับจ้างอีนี่ก็เคยค่ะรับจ้างทุกอย่างตั้งแต่ตัวเล็กๆเนาะ แต่เรารู้ว่านั่นคือเอาแรงทำงานเอาแรงแลกเงินจริงไม่จริงไอ้นี่ไปไซส์บะลำใหญ่ ทั้งวันเลย300ตั้งแต่เช้า8 โมงเนาะหรือ7 โมงวะไปกี่โมง
7 โมง
เมากะ
รายวันนะคะแต่ว่ามันต้องไปก่อน8 โมง
อ๋อไปก่อน8 โมง กว่าจะได้เงิน300ยากไหมลูก มาอยู่นี่เงินหาง่ายไหม ทำไมอย่างนั้นน่ะ ก็เมื่อก่อนมันเป็นเงินแห่งความเหนื่อยไงเข้าใจสิ่งนี้ไหม เหนื่อยมากจริงไม่จริง300 8 โมงแต่ก่อนอีปีได้30สู่300นี่สู่ดีแล้วนะ ข้าเจ้าจำได้ว่าตอนอายุประมาณ เป็นนักเรียนมัธยมอ่ะเสาร์อาทิตย์กูอยู่บ้านก็อยู่บ้านอยากได้เงินใส่กระปุกออมสินเงินให้แม่ว่าหูว่าแม่ตุ๊ก ได้ว่าค่าจ้าง30น่ะอีจวงเหยเนี่ยตั้งแต่8 โมงพดแมลงครูบอกตัวเองครูนั่งสุเขาเกยลกเนี่ยหอมก่อน อยาก เนี่ยตดอะไรอย่างเนี่ยอย่างวะเนี่ยอย่างมือหมูวะ
แค่หมู
ยาแห้วหมูโคตรแข็ง โคตรเหนียวโคตรหนาวไปหน้าหนาว30 บาทสู่8 โมงวันไม่บอกก็ยังกินข้าวกินได้ไหมฮะ เบรกได้ไหมฮะ ไปนั่งกินลมชมวิวสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมฮะไม่ได้ ฮ้อนก่อฮ้อนแหม่ นั่งลกอยู่ฮะ ครูบอกตัวเองขณะที่ครูนั่งอย่างเงี้ยมันเหมือนเราทำสมาธิอีจวงครูรู้ว่าครูมีอะไรบางอย่างติดตัวมา กูจะไม่มีชีวิตแบบนี้ไปอีก หันไปมองแม่แม่ก็ลงย่าหอมอีจวงมันมาได้ลำบากสำหรับคนอื่นเปิ้ลถือเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่ารับจ้างวันละ30แต่ครูต้องบอกตัวเองในใจว่ากูจะ ไม่เป็นแบบนี้ตลอดชีวิตสักวันหนึ่งกูจะรวยสักวันหนึ่งแม่กูจะเป็นเศรษฐี สักวันหนึ่งกูจะทำให้แม่กูเป็นคุณนายเป็นคุณนายอย่างตอนนี้
เป็นแล้ว
สบายมากเลยเนาะเงินก็เยอะเนาะทองก็เยอะเนาะ เราไม่ยอมรับชะตากรรมเพราะเรารู้ว่าเงินที่เราใช้ที่ได้มามันเป็นเงินแห่งความทุกข์ทุกข์ไหมตากแดดตากฝนทุกข์ปะ เงินแห่งความเครียดไปเกี่ยวคากูอุตส่าห์เกี่ยวคา ปีนี้คาราคาบดีกูปุ๊ดตื่นสมมติแบบปุ๊ดตื่นก็คือเสียแรงเปล่าถูกปะรู้สึกแบบเหนื่อยท้อกับชีวิตเงินที่มันได้มาทุกคนมันคือเงินแห่งความเศร้าความทุกข์ความเครียดความหนักความเหนื่อยมันอยู่กับเราแป๊บเดียวทุกคนเชื่อปะ มันอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันไปแล้วมันซ่อหาที่ไปเพราะอะไรรู้ไหมอ่ะ ก็คนที่มีความสุขไง เขาทำงานด้วยความสุขมีเงินเงินไปไหลไปหาเขาอะแต่เราอะเครียดกดดัน ไม่พอ เหมือนครูเมื่อก่อนขับรถอันนี้อีกระยะหนึ่งหลังจากที่เป็นเด็กผ่านการเป็นเด็กมาขับรถยังมาวางตัวมันเนี่ย ปวดแขนแล้วเนอะสู ครูจัดทริปไปเที่ยวต่างประเทศสิคะอีจวงครูจะเอางบที่ไหนมาจ้าเธอเมืองเขาเนี่ยบาเดลเนี่ย ก็กล้าคอมมึงก็ได้ไปละ25% อีจวงเหยมันจะเหลือสัก 5% กูต้องให้มาขาย1 ล้านแล้วค่อยไปเที่ยวอย่างเงี้ยเหรอลูกเราจัดไปเองดีไหมอยากไปเที่ยวใช่ไหม ที่พ่อวันสวัสดีลูกครูนะขายบัตรจัดกูจัดให้ตัวเองจ้า <laughs> นะจุดนี้นะคะ เดี๋ยวครูไปคิดดูนะครูพี่พินมันไม่เหมือนเราทำระบบตัวแทนจำหน่ายไงลูกกำไรมันเหลือน้อยเข้าใจไหมถ้าเองเอาค่าคอม 10% แล้วอีก 10% เองเอาไปเที่ยวเอาปะล่ะ จ่ายเองดีไหม จ่ายเองไหมพี่พินเราจัดไปเที่ยวกันชิวๆได้ไหมดีไหมครูจัดทัวร์ให้อย่างมันไม่แสวงหาผลกำไรเอาเพื่อนเงี้ยเอาก่อน รู้ไหมพวกนี้มันกระสันมีตังนะแต่ว่ามีหัวโป มีใครจวนมันว่าสั้น ไปญี่ปุ่นไหมพี่พินแผนกันโอเคป่ะ ปีนี้ถ้าบัตรตันแล้วไปปีหน้าเนาะตัวเนาะ <laughs> ไปปีดีค่ะครูจัดให้แล้วใครจะไปเราก็จ่ายเองค่ะ โอ้ กูดไอเดียอีจวงมึงกลับมามึงจวนครูอู้เรื่องไปเที่ยวนะกูลืมไปหมดละมีคนอยากไปเยอะค่ะ ทีนี้ค่ะ ออกแรงนิดเดียวผลลัพธ์มหาศาลอ่ะกลับเข้ามาเมื่อกี้ออกไปหน้าน้ำกัมพูชากลับมา come back again ไปพ้นไหลไปปุ๊บละ สุเขานี่นะมีใครเป็นเศรษฐีมีใครเป็นลูกสาวเศรษฐีสักคนอะ จริงไม่จริงมันก็ตุกมันกันโมได้อีเนี่ยกับโคตรตุก แต่ทำไมอะกูไม่ยอมกูนะไม่ยอมความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์จริงไม่จริง
จริง
เกิดมาจนแปลว่าเธอจะจนไปตลอดชีวิตไหม
ไม่
เกิดมารวยแปลว่าเธอจะรวยไปตลอดชีวิตไหม
ไม่
ถ้าเธอทำตัวไม่ดีขึ้นไม่ดีเธอก็มีโอกาสจนจริงไม่จริงดังนั้นไม่มีใครกำหนดชีวิตเราว่าเราเกิดมาจนแล้วเราจะจนไปตลอดชีวิตนะไม่ยอมค่ะชะตาชีวิตของเราใครกำหนดคะ
เรา
ดังนั้นอยากจะรู้ว่าออกแรงอย่างไรให้ผลลัพธ์แม่งมหาศาลเอาข้อแรกไปก่อนครูพี่ตุ้มไม่เคยรู้เลยว่ากูต้องขอบคุณทุกสิ่งที่กูมี ได้ยินแม้แต่เสียงกลืน <laughs> ชอบฟังครูสนุกและมีพลังค่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะพี่พินนะเดี๋ยวครูจัดให้โอเคปะ กระสันเหลือเกิน ครูไม่รู้มาก่อนว่า คนเราต้องขอบคุณทุกอย่างที่เรามีนะคะคนเราต้องรู้สึกดีกับทุกอย่างที่เรามีเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ เราจะคิดตลอดเลยน้อยอกมองใจว่าอย่างอันกูบ่มีรถครับอย่างเปิ้ลว่ากูเตียวหนองพึ่งซิตี้เนี่ยกูเตียวขึ้นเตียวล่องเตียวล่องเตียวขึ้นกูมีรถถีบเก่าๆอย่างกันนึงกูยังบ่มีรถยนต์ขี่ไปขี่มาเชิดหน้าชูตาเหมือนเปิ้ลจริงไหมจริง อยาก จักรวาลส่งอะไรให้เรา ความอยากจริงไหมจริงก็มันอยากไงมันอยากได้รถไงไม่พอใจกับอะไรเลยบ้านหลังเก่าล้านบ้านไม่สวยบ้านสับปะรังเคบ้านรกบ้าน จะพังแหล่ไม่พังแหล่ไม่เคยแม้กระทั่งขอบคุณบ้านตัวเองที่อยู่มาตั้งแต่เกิดอ่ะเนี่ย มันถึงไม่มหาศาลไงลูกออกแรงก็เยอะยากหนักเหนื่อยเครียดท้อไม่มีพลังเพราะมันไม่เคยสำนึกรู้คุณกับอะไรเลย พวกเราเนี่ยรู้สึกว่าจะโดนเปลี่ยนอะไรนะ mindset เปลี่ยนเขาเรียกว่า โดนสะกดจิต ให้ขอบคุณเก่งเนาะ หลายคนรู้สึกไหมว่าขอบคุณเก่งขึ้นอะรู้สึกปะอะไรก็ขอบคุณเนาะรู้สึกว่าขอบคุณเก่งแล้วทำไมชีวิตมันดีขึ้นนะทุกคน
ไปซื้อข้าวก่อนเอาข้าว จ่ายตังค์เปิ้นยังขอบคุณเปิ้นอยู่ข้างๆยังแบบ
ใช่ใช่แทนที่เขาจะขอบคุณเราเนาะแต่มันดีนะพี่นุ้ย เพราะเราขอบคุณเขาถ้าเราไม่ไปซื้อข้าวเขาเราเอาข้าวที่ไหนกินจริงไหมตอนเช้าเนี่ย บางคนไม่ใช่สิ
ออกบ้านมากับไปขอบคุณเปิ้น
มันเป็นติดนิสัยจริงคือจะขอบคุณแม่ค้าทุกคนที่เราซื้อเพราะเราติดไงซึ่งดีมากคือขึ้นเนี่ยมันจะดูดเงินยังไงทุกคนรู้ป่ะ ปกติคนเราจะขอบคุณใครสักคนเนี่ยน้องนุชขอบคุณนะน้องนุชต้องอะไรให้แม่สักอย่างถูกป่ะถ้าน้องนุชไม่อะไรให้แม่แม่ก็ไม่ขอบคุณจริงไหมเราจะต้องขอบคุณเพราะเรารู้สึกว่าต้องขอบคุณ แต่ดันไม่รู้ว่ากฎจักรวาลกฎแรงดูดเขาต้องรู้สึกขอบคุณสำนึกรู้คุณ แม้กระทั่ง ยังไม่ได้รู้สึกถึงว่าใครให้อะไรเราแต่เราสำนึกรู้คุณเหมือนครูสำนึกรู้คุณไอเนี้ยในแก้วครูอะ อะไรนะชื่ออะไรนะ เนสวิต้ากูซื้อมาเท่าไหร่นะ10 บาทเหรอ ตกเป็นซองเท่าไหร่เนาะ10 กว่าบาทเนาะ12 บาทประมาณนี้
ประมาณ 10 กว่าบาท
ครูรู้สึกว่าขอบคุณแล้วครูกินแล้วครูอิ่มทุกคนรู้ดูสังเกตดูการขอบคุณของครูนะกว่ามันจะเป็นเมล็ดธัญพืชที่อยู่ในเนี้ยมันผ่านมือใครมากี่คนคะ ใครที่เป็นคนเก็บ เขาเรียกอะไรวะในเนี้ยข้าวโพด มันมีข้าวโพดมันมีนมครูมองเห็นคนรีดนมวัวนะ มองเห็นคนทำข้าวโพดแล้วเอาข้าวโพด มาขายครูมองเห็นทำไมขนลุกวะครูมองเห็น กระบวนการในการที่จะมาเป็นเนสวิต้าหนึ่งแก้วอันนี้เราฝึกจนตัวเองรู้สึกแบบนี้จริงๆรู้สึกขอบคุณมากนะที่ทำเนสวิต้าอร่อยอร่อยให้กินรู้สึกถึงคนที่ปลูกอ้อยแล้วเอาน้ำตาลมันน้อยนะแต่ก็ใส่น้ำตาลให้มันหวานแล้วอร่อย รู้สึกขอบคุณโรงงานที่เขาเอาทุกสิ่งทุกอย่างจาก เหนืออีสานใต้มารวมกันที่โรงงานแล้ว ทำกระบวนการโรงงานเนสวิต้าเนี่ยเป็นโรงงานที่ผ่านมาตรฐาน เป็นโรงงานที่ดีมากๆแล้วเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วมาใส่ในซองแล้วแบบทำให้มันอร่อยให้มันกลมกล่อมทำให้เรากินแล้วเรารู้สึกมีพลังมีสุขภาพดีขอบคุณมากนะ เห็นไหม อ่ะอีกสักอย่างหนึ่งพลังข้อนี้สำคัญมาก สมมติว่า เราซื้อกับข้าวมาหนึ่งอย่างจากแม่ค้าเนาะกว่ามันจะเป็นกับข้าวหนึ่งอย่างมันต้องผ่านการล้างจริงไหม ชาวนาปลูกจริงไหมชาวสวนปลูกจริงไหมเป็นผัดผักให้เราสักอันหนึ่งเหมือนพี่นุ้ยอะไปแวะซื้อ ข้าวแกงทุกวันอย่างเงี้ยกว่าคนที่จะปลูกผักสมมุติว่าเป็นแกงปลาคนจะเลี้ยงปลาปลาต้องเสียสละชีวิตตัวเองไหมก่อนจะมาให้เรากินให้เราแข็งแรงจริงปะ เราไม่เคยนึกถึงเนาะแต่เรารู้สึกแบบขอบคุณมากนะข้าวแต่ละคำที่เรากินชาวนาต้องปลูกข้าวชาวนาต้องสีข้าวชาวนาต้องรดน้ำใส่ปุ๋ย ถอนหญ้าบำรุงบำเรอกว่ามันจะเป็นข้าวสักเม็ดให้เรากินข้าวสักช้อนหนึ่งให้เรากิน ครูไม่เคยขอบคุณนะเมื่อก่อนแต่เมื่อเรารู้สึกซาบซึ้งขอบคุณกับอะไรบางอย่างที่มันทำให้เรามีวันนี้ ขอบคุณไปก่อน ขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจนะทุกคนลองแบบขอบคุณจริงให้มันครบ20อย่างนะตั้งแต่เช้าเลยสมมุติว่าตอนเช้ามาพวกเราขอบคุณอะไรบ้างตอนเช้า
ขอบคุณตัวเอง
ขอบคุณตัวเองไล่มาไหมหัวสมองสุดอัจฉริยะให้มันครบ20ขอบคุณตัวเองครบยัง ครบแล้วนะแค่ขอบคุณตัวเองก็ครบแล้วจริงป่ะขอบคุณสายตาที่ยังเห็นชัดเจนนะขอบคุณสมองสุดอัจฉริยะนะขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงขอบคุณสองมือที่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็สำเร็จหมดเลยขอบคุณหัวใจที่ยังเต้นเพื่อเราจริงไหมใครขอบคุณลมหายใจตัวเองบ้าง ขอบคุณตับไตลำไส้กระเพาะอาหารที่ยังทำงานสมดุลเนาะครูขอบคุณแม้กระทั่งเส้นเลือดครู ความดันโลหิตครูไขมันในเลือดเส้นเลือดอะไรวะเลือดเม็ดเลือดดำเม็ดเลือดแดงไขมันในเลือด ไตรกลีเซอไรด์อะไรก็ตามที่มันอยู่ในเลือดเราอะให้มันปกติสมบูรณ์แข็งแรงแล้วทำให้เรามีสุขภาพพลามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ครูไม่ค่อยป่วยป่วยน้อยมากป่วยน้อยมากแล้วแบบคือเตียงพลาสมาหายเลยทุกคนเคยได้ยินคำว่าเตียงพลาสมาป่ะเตียงครูอะ <laughs> ครูแต่งตั้งให้เตียงครูเป็นเตียงพลาสมาเตียงเนี้ยพลังแม่งมหาศาลกูขึ้นไปนอนเมื่อไหร่ถ้ากูป่วยนะพลังความป่วยจะหายจะรักษาอัตโนมัติเราสั่งเอง เมื่อไหร่ที่ฉันเหนื่อยล้าฉันรู้สึกไม่สบายฉันรู้สึกอ่อนเพลียขึ้นไปนอนบนเตียงมันเหมือนจะมีพลังพิเศษจากจักรวาลครูรู้จักวิธีการใช้พลังจากจักรวาลทำให้ร่างกายแข็งแรงและอะไรที่ไม่สบายเนี่ยอะไรที่รู้สึกไม่ดีหายไปทันทีทำไมอ่ะเราสะกดได้จริงไหมจริง
พี่สั่งเป็นเตียงดูดวิญญาณพี่นอนปุ๊บหลับ
เตียงดูดวิญญาณแล้วมันจะตื่นไหมนะ <laughs> ก็ยังดีนะที่ตื่นเฮ้ยแล้วแต่เราสะกดจริงป่ะ เนี่ยพอเราขอบคุณ
ขึ้นเตียง 5 นาทีหลับแล้ว
มันก็จะเป็นแบบนั้นนะพี่นุ้ยจะเป็นคนหลับง่ายเพราะดูดวิญญาณพี่นุ้ยเปลี่ยนคำศัพท์ให้มันภาษาพลังงานบวกกว่านี้หน่อยได้ไหม เป็นเตียงแห่งความสุขขึ้นปุ๊บหลับปั๊บอย่างเงี้ย เตียงแบบทำให้เรามีความสุขตลอดกาลนานเทินตอนนอนอะไรเงี้ยให้เปลี่ยนคำศัพท์มันดูดวิญญาณเหมือนกูจะตุยบนเตียงเปล่าวะเนาะนะเปลี่ยนภาษาพลังงานให้มันเป็นสูงๆได้แบบเนี้ยได้เหมือนกันคลื่นเนี้ยขอบคุณใครก็ไม่รู้ว่ามันดึงดูดเงินขอบคุณคือคลื่นพลังงานคือคลื่นสั่นสะเทือนที่มันมีพลานุภาพสูงมากๆตามกฎจักรวาลนะนอกจากขอบคุณแล้วนะคะอีก6นาที นอกจากคำว่าขอบคุณพลังแห่งการขอบคุณแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือพลังแห่งการ ปิติยินดีพลังงานแห่งความรัก เมื่อก่อนเรารักตัวเองแทบไม่รักเนาะเดี๋ยวนี้รักตัวเองมากขึ้นเนาะหลายคนแบบ กูไม่สนใครอะกูแม่งรักตัวเองพอรักตัวเองแบบช้ำแล้วค่อยแบ่งปันออกไปข้างนอก รู้สึกรักตัวเองก่อนแล้วก็รักทุกคนรักทุกสรรพสิ่งเมื่อก่อนมีเกียรติใครไหมมีอยู่แล้วเนาะมีหมั่นไส้อีวอกฮะ
ไหนละ
สักหน่อยเตอะ ยังบอกอ่ะวันนี้กูซวยง่ะลองมาปะอีนี่ตั้งแต่เช้าแวะไปซื้อของกินถูกไหมแต่ตอนเนี้ยไม่เป็นไรฉันรักทุกคนรู้สึกตัวเองเป็นนางฟ้าไหมลูก รัก ขึ้นพลังงานแห่งรักนะมันจะแบบรักทุกสรรพสิ่งรักแบบไม่มีเงื่อนไขแม้แต่รักตัวเองอ่ะให้อภัยตัวเองรักตัวเองและคนที่มันไม่เข้าแก่นตาเราอ่ะไม่เข้าลูกตาเราอ่ะเราให้อภัยเขาได้ไหมเขาก็คนเนาะ เขาไม่มีใครมาสอนเนาะไม่มีใครมาสอนกฎจักรวาลเขาจริงไม่จริงเขาก็มีนิสัยที่เป็นนิสัยอะไรบางอย่างของเขาแต่พื้นฐานของคนน่ะทุกคนน่ะเขาเป็นคนดีจริงไม่จริง แต่เพียงแต่ว่าอุปนิสัย สังคมสิ่งแวดล้อมพ่อแม่การเลี้ยงดูอะไรต่างๆหล่อหลอมเขาจนคนแบบนั้นน่ะเราให้อภัยเขาได้ไหม หรือมึงต้องจัวกู <laughs> กูเพื่ออภัยใส่กันสักคนอ่ะอย่างนี้กูต้องไฟอย่างเงี้ยค่อยๆฝึกครูพี่ตุ้มเนี่ยไม่เกลียดใครเลยบางทีก็รู้สึกหมั่นไส้อีคนนี้ละเกินอย่างเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นว่าก็ให้มาไทยมันเถอะมันไม่รู้ดูพ่อแม่มันเลี้ยงดูสินั่นจริงป่ะเราก็จะใจเราก็จะคลายเห็นไหมรักกตัญญูรู้คุณนะรัก ปิติยินดีชื่นชมยินดีกับเขาให้อภัยเขาอีกอย่างหนึ่งที่ครูจะบอกก็คือ คลื่นพลังงานที่เป็นพลังของจักรวาลที่เราจะสามารถทำให้เรา บรรลุคือออกแรงหน่อยเดียวอะแต่ผลลัพธ์เยอะมากๆก็คือการจินตนาการ พวกเรารู้สึกไหมว่าจินตนาการแล้วมันต้องได้ผลนะจริงว่าทำไมอะ หลอกสมอง ไม่มีใครบอกนี่ว่าการจินตนาการอะไรนะสำคัญกว่าความรู้ความรู้พาเราย้ายจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่ง ความรู้การลงมือทำย้ายเราจากจุดนี้ไปยังจุดนั้นแต่จินตนาการย้ายเราไปไหนก็ได้ทุกคนไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์กับครูพี่ตุ้มบ่อยไหม ไปมาลดีฟบ่อยไหม ไปญี่ปุ่นบ่อยไหมเดี๋ยววันนี้จะพาไปญี่ปุ่นดีไหมไปนั่งสมาธิแบบแดดกำลังส่องอะไรเงี้ยแบบกำลังลำไรเลยแล้วก็แบบเห็นภูเขาหิมะนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเฮ้ยมันเป็นไปได้นะเราย้ายจากจุดนี้ไปยังจุดนู้นทันทีและอารมณ์ความรู้สึกเราเข้าไปถึงในสิ่งส่วนที่เราจินตนาการนะทุกคนมันจะพาเราวาร์ปได้เร็วมากครูบอกเลยว่าเร็วมากๆไม่งั้นครูไม่ไปมาลดีฟ4 รอบ ไม่งั้นครูไม่ไปญี่ปุ่น4 รอบ จริงไหมไม่งั้นครูจะไม่มีโอกาสได้พาตัวเองไปสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสหรือประเทศในฝันที่เราอยากไปทำไมอ่ะจินตนาการ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยอยากจะแบบย้ายตัวเองไปยังจุดไหนเนี่ยใช้พลังแห่งการจินตนาการโดยการใช้พลังของจักรวาลเนี้ยแล้วเข้าไปสวมกันเป็นว่าเราเป็นสิ่งนั้นเลยทันทีสมองเหมือนเขาโดนหลอกอ่ะเหมือนเขาโดนกล่อมเขาไม่รู้ว่าสิ่งนี้หลอกหรือสิ่งนี้ไม่ดีสิ่งนี้หลอกหรือสิ่งนี้จริง แต่เราเห็นซ้ำๆเกิดความรู้สึกซ้ำๆคิดในหัวซ้ำๆเห็นภาพซ้ำๆมันจำได้มันเป็นสายใยทำไมพูดคำว่าสายใยเหมือนหลวงตามาเลย มันเป็นสิ่งที่มันนึกว่ามันเป็นแล้วอ่ะมันจะพยายามสมองของเรานะหรือจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันจะพยายามหาข้อมูลหาเหตุผลมาสนับสนุนว่ามึงไปได้มึงทำได้สิมึงจะไปได้มึงทำได้สิไปทางนู้นนะไปทางนี้นะเคยได้ยินทัวร์ไฟไหม้ไหม ครั้งแรกครูพี่ตุ้มไปญี่ปุ่นอะไปแบบโอ้ยดีใจมากฉันใช้พลังจักรวาลได้ผลไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองจะได้ไปแต่กูไม่รู้ละกูไปทำพาสปอร์ตก่อน แล้วก็จินตนาการเห็นภาพแล้วก็ติดภาพหมดแล้วตัวเองไปญี่ปุ่นทุกคนไม่รู้ตัวว่าจะได้ไปเพราะตอนนั้นยังไม่ค่อยรวยเท่าไหร่เพิ่งจะเป็นเจ้าของแบรนด์นะแรกๆก็มีเงินเก็บประมาณ2 ล้าน 3 ล้านมันไม่ได้เยอะมากสำหรับตอนนั้นคือหมุนธุรกิจอยู่นะปรากฏว่าวันดีคืนดีมีน้องสาวมีเพื่อนทำงานอยู่ท่องเที่ยวแล้วเขาบอกว่าปัวไฟไหม้พี่ ไปเองนะตั๋วถูกมากโรงแรมเราเอาแต่ตั๋วกับโรงแรมเขาเราไม่ไปเที่ยวกับเขาอะก็คือเขาจองตั๋วกับโรงแรมไว้เนาะ กูจ่ายไปประมาณหมื่นนิดๆนะอีจวงรู้สึกโหไปญี่ปุ่นในราคาหมื่นนิดๆดีไหม ถูกไหม แล้วก็บอกดีดนิ้วบอกตัวเองว่ากูโคตรเก่งว่ะกูแม่งใช้พลังแห่งการจินตนาการแล้วกูได้ไปญี่ปุ่นแบบง่ายมาก แล้วก็เปย์น้องกวางด้วยนะเอาน้องกวางไปด้วยน้องกวางเลขาตอนนั้นนะคะ เหตุผลที่ครูได้ไปเพราะอะไรรู้ป่ะ ครูเห็นภาพทุกวันว่ากูไปอยู่ญี่ปุ่นอ่ะครูเห็นภาพติดกันประมาณไม่เกิน2 เดือนนะทุกคนอันนี้เรื่องจริงนะกูไปญี่ปุ่นกูไปนั่งเรียบร้อยแล้ววิวตรงนั้นตรงนี้คือเอาภาพติดหมดซากุระเอยหิมะตกอะไรอย่างเงี้ยไปง่ายมากพี่น้องพี่นุ้ยก็เคยไปญี่ปุ่นกับพี่ตุ้มเนาะ คือครูไปเบิกเนตรก่อนไงแต่ เขาให้ครูเตรียมตัว5 วัน ทัวร์ไฟไหม้เข้าใจไหม <laughs> แล้วครูก็บอกตัวเองว่ามึง เจอกูกูไปคราวหลังไฟจะไหม้ตูดกูไม่ไหม้ก้นกูอีกแล้วกูไม่ได้เตรียมตัวหาเหวอะไรเสื้อหนาวกูก็ไม่มีเนี่ยอีจวงกูก็แต่งตัวไม่ค่อยเป็นมั้งกูไปหาเสื้อดับหน้าแล้วกูก็บอกตัวเองว่ากูมาอีกทีกูแม่งจะพาลูกทีมกูไปเอาแม่งให้เต็ม เต็มญี่ปุ่นเลยอะเอาให้แบบเต็มรถทัวร์เลยแล้วกูก็ไปอย่างนั้นตอนนั้นอะพาพวกพี่นุ้ยไปกับตัวแทนนะคะครูพี่พินก็ได้ไปใช่ไหม ไปญี่ปุ่น5 รอบเหลือเชื่อมากกับจักรวาลคือไปจนเบื่อทุกคนคือมันจินตนาการยังไงมันเห็นแล้วตัวเองครูพี่ตุ้มก็เห็นตัวเองไปไลฟ์สดที่ญี่ปุ่นแล้วแบบทุกคนอยู่บนกระเช้าไฟฟ้าเว้ยกระเช้าอันนั้นอะที่ไปดูหิมะภูเขาหิมะแล้วครูก็ไลฟ์สดเห็นภาพนะแบบเนี้ยซ้ำๆแล้วก็บอกตัวแทนว่าทุกคนรอบหน้ามากับครูนะรอบหน้าเราไปด้วยกันนะครูเอาไปอ่ะทุกคน20 กว่าคนเต็มรถทัวร์ไปหมดเลยแล้วสนุกมากเพราะอะไรอ่ะ
โอ้รอบนั้นเยอะ
เยอะมากจินตนาการเห็นปะ
เกือบ50คนอะ
ไม่ได้ไปเองด้วยนะ เกือบ50ใช่ไหมจำอะไรไม่ค่อยได้ไปบ่อยเกินไหม
มันรถทัวร์คันหนึ่งแล้วก็รถตู้อีกคันหนึ่ง
คือไปกันแบบอ้าววันนี้ไม่ติดไมค์ใครไม่ทักกูแล้ววะ จะจบแล้วช่างมันเถอะ เห็นภาพติดกัน21วันขึ้นไป เขาบอกว่าจะจบแล้วนะ ใช้พลังแห่งการขอบคุณสำนึกรู้คุณพลังแห่งความรักปิติยินดีชื่นชมยินดีใช้พลังแห่งการจินตนาการถ้าอยากให้ออกแรงนิดเดียวแล้วผลลัพธ์ได้เยอะๆนะ และจะต้องจินตนาการด้วยความอารมณ์ความรู้สึกเสมือนเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะพวกเราเนี่ยได้เปรียบนะครูมาสอนพวกเราจินตนาการทุกวันให้เห็นภาพนะว่าเองอยากทำอะไร ครูบอกว่าลองจินตนาการถึงชีวิตที่ยอดเยี่ยมเองต้องชัดเจนนะว่าเนี่ยครูใช้พลังแห่งจักรวาลนะทุกคนครูทำอย่างนี้นี่คือครูกำลังจูนกับจักรวาลอยู่ให้พวกเราสั่งแบบรวบยอดเองเข้าใจป่ะไม่ได้แค่ไปญี่ปุ่นอย่างเดียว ไม่ได้แค่ได้บ้านอย่างเดียวไม่ได้แค่รถอย่างเดียวแต่ครูบอกว่าเฮ้ยเองมีเห็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมของเองใน1ปีข้างหน้าไหมเองมีชีวิตเป็นยังไงอย่างเงี้ยพวกเราสามารถใช้ทุกด้านพร้อมกันได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นโอ้ฉันมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมเวลาคุยกับตัวเองในจินตนาการนะวันนี้ฉันมีความสุขมากตอนนี้เงินในบัญชีฉันมีแค่นี้รถฉันนะจอดอยู่ใต้ถุนบ้านตอนนี้บ้านฉันนะที่เคยจะทำตอนนี้กำลังทำบ้านเสร็จอะกำลังทำบ้านอยู่มันเสร็จเรียบร้อยละ ตอนนี้ฉันมีเงินเก็บแค่นี้นะมีรถจอดอยู่ที่โรงรถจอดรถโอ้ยที่บ้านมีความสัมพันธ์ที่ดีหนูจบไหม การเงินการงานความรักความสุขสุขภาพอาจจะแบบโอ้ยหุ่นฉันก็ดีได้ไหมไม่ผิด ครูกำลังบอกให้พวกเราใช้พลังขั้นสูงสุดของพลังจักรวาลในการสั่งชีวิตตัวเองในอีก1ปีข้างหน้าเองเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเองงงเองว่าอ้าวเหมือนไอ้นี่งงอ่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมฉันได้เกือบครบแล้วล่ะเนี่ยมันอายุ20เท่าไหร่วะ25เอง23จะรีบให้มันแก่ไปไหน เนี่ยมันโชคดีมากนะมันเจอ23เนี่ยไอเนี่ยเดี๋ยวเองจะมางงแล้วเองกูสั่งจิตมึงหนึ่งนะจวง <laughs> เดี๋ยวมันจะงงแม่ตุ้มตอนนี้หนูสั่งบ้านแล้วนะแม่นะหนูเริ่มก่อสร้างบ้านแล้วเนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะได้ฟังไอ้นี่บอก เฮ้ยหุ่นดีแล้วอ่ะแม่ตุ้มติ๋มแบบหุ่นดีแบบงงๆเลยตอนนี้รู้สึกร่างกายมีพลังเป็นไปได้ปะ โอ๊ยเดี๋ยวพี่นุ้ยมาอวด พี่นุ้ยได้ทองตอนนี้เก็บทองได้100ละอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่นะเองทำไปเรื่อยๆเชื่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันเป็นเองเดี๋ยวพี่น้องจะบอกพี่ตุ้มตอนนี้นะพี่ไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้วหมอไม่ต้องนัดแล้วพี่รู้สึกแข็งแรงมากรู้สึกกระปี้กระเป๋ารู้สึกเหมือนตัวเองอายุ25อย่างเงี้ยเฮ้ยจริงๆนะบางคนอาจจะเดินมาบอกครูแม่อีหมู หนูได้บ้านแล้วนะไอ้น้องพิมพ์มันจะบอกว่าโอ้ยพี่ตุ้มพลังจักรวาลมันมีจริงๆเว้ยให้รู้จักนะคะใช้เครื่องทุ่นแรงหรือคานผ่อนแรงที่เรียกว่าพลังของจักรวาล ง่ายมากทุกคนอย่าคิดเยอะว่าพี่ตุ้มมันผีบ้ามันสอนอย่างวะสุเขาจะได้แบบงงๆจะได้แบบเฮ้ยอะไรกันเนี่ยอะไรประมาณนี้โอเคไหมสวัสดีทุกคนนะ อ่ะมาเตรียมตัวสวดมนต์กัน